ช่วงนี้เลยเป็นช่วงที่หลายคนรอคอยก็คือช่วงแฟนเก็บของเราเองซึ่งวันนี้เป็นคิวของพี่อ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐด้วยอืม
ใช่ครับผมพี่อ๊อฟจะมีอะไรนะเจ้างูน้อย
เอองูอะไรสักอย่างเราก็ยังไม่รู้เลยถ้าเป็นเพื่อน
มือ เล่นกับงูเลยเหรอ
เขาบอกว่าพี่อ๊อฟเนี่ยเล่นกับงูแล้วงูเนี่ยน่ารักด้วยปกติงูมันจะน่ากลัวใช่ไหมเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างูพี่อ๊อฟน่ารักยังไงเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยกับช่วงนี้เลยแฟนเก็บ
อ้าว เออ แฟนเก็บ แฟนเก็บ
แฟนเก็บมาแล้วจ้ามาตามสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะบุกถึงเนื้อถึงตัวตามไปทุกซอกทุกมุมไปไหนเราก็ตามไปหมด วันนี้เราขอตามหนุ่มขี้เล่นอ๊อฟ ศุภณัฐที่ครั้งนี้มาพร้อมกับเจ้าตุ๊กตางูน้อยที่แสนจะน่ารัก แต่ว่าที่น่ารักกว่านั้นก็คือหนุ่มอ๊อฟของเรานั่นเอง ดูเอาสิคะดูเอาน่ารักขนาดนี้ใครๆก็อยากได้เจ้าตุ๊กตางูอ๊อฟไปนอนกอดแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมงูแสนกลใครได้ผมไป ต้องสุขภาพดีเหมือนผมแน่เลยครับ
แม่แม่แม่เรียกว่าน่ารักทั้งงูทั้งเจ้าของงูอะไรแบบนี้ ใครๆก็อยากได้มาครอบครองทั้งสองอย่างเลยว่ามิล่ะ งานนี้ใครคิดจะมาแย่งงูอ๊อฟ ศุภณัฐไปแล้วก็ขอบอกว่า
ยืนยาวเหมือนลิ้นผมเลยเห็นไหม
ข้ามศพไปก่อนแล้วกันนะคะ ของแบบเนี้ยจองไว้แล้วล่ะค่ะ
โอ้โหอยากได้อยากได้ขอได้ไหม
โอ้โห อะไรพี่อ๊อฟหรืองู
งูสิ
<laughs>
<laughs> บ้าเหรอของพี่อ๊อฟจะได้ได้ไงเออ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะเออครับผม
เรียกได้ว่างูของพี่อ๊อฟก็น่ารักเนาะแบบว่าพี่อ๊อฟเล่นเองเหมือนเด็กเลย
เออ แต่ผมว่าเชื่อผมเชื่อว่าแฟนๆเขาแบบว่า
อยากได้ทั้งงูเออได้แบบว่าอย่างงี้
น่ารักตั้งแต่เห็นหน้าพี่อ๊อฟแล้ว <laughs> งูงูอ่ะงูจริงๆแล้วงูเป็นของแถม
ที่จริงอยากดูพี่อ๊อฟก็ว่างั้นเออ
<laughs> เออครับผม